สวัสดีครับ ผม ติ๊ดนะครับ ใน Itteam Studio นะครับ วันนี้จะมาสอน ทำโปรวอซีกันง่ายๆ โปรอะไรรู้ป่ะ กลางวันตลอดแล้วกัน สำหรับ คนที่อยากรู้ แล้วกด Subscribe มานะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆ มากมายเยอะแยะให้เลือกดู ถ้าอยากได้อะไรก็อยากให้ทำโปรอะไรก็ คอมเมนต์เอาแล้วกันนะ ว่างๆจะทำให้ วันนี้เราจะทำ กลางวันตลอด เป็นไงไปดู โดยใช้ CE ของผมเอง Modify โดยผมเองเนี่ยแหละ Bypass เรียบร้อยแล้ว game อะไรก็เปิดได้นะฮะ ขอย้ำว่า เป็นคลิปแรกและคนแรกที่ทำโปรวอซีออกมาให้เผยแพร่ให้ได้ดูกันนะฮะ ได้เล่นกัน ได้ทำกัน และขอย้ำว่าเป็น คลิปแรกด้วยแล้วกัน ยกตัวอย่างเซิร์ฟ โฮลี่ โฮลี่ใช่ไหม เซิร์ฟเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โฮลี่ ตั้งได้ไงวะ ชื่อ เราจะมาโปรแม่งเซิร์ฟนี่แหละ เข้าไป safe zone ก่อนเลย เพื่อในการทำโปรง่ายๆหน่อยนะ รอสักครู่ ย้ำนะ อยากได้คลิปอะไรให้ทำอะไรอ่ะ คอมเมนต์มา แล้วก็ไปกดไลค์เพจกันเยอะๆหน่อย Subscribe YouTube เยอะๆหน่อยนะ อัดวันนี้ไม่มีอะไรทำ นานๆอัดทิ้ง รอติดตามไปนะ เรามาดูกันเวลานี้เวลาเท่าไหร่ละ 10 โมง เปิด CE ขึ้นมา CE Itteam Studio CE เปิดมันก็บายพาสอะไรเรียบร้อยแล้ว เปิดได้สบาย ไม่ต้องกลัวโดนตรวจจับนะ โอเพนไป แล้วก็เรามาดูตรงนี้ 10 โมงใช่ไหม เราไม่ต้องไปปรับอะไรมาก เราจะสอนกันในง่ายๆแล้วกัน 10 โมง เฮ้ย ใจเย็นเว้ย First scan ไปนะ โอเค ก็จะได้มา 40,000 กว่า process address ก็รอให้มันเปลี่ยนเลขไป 11 แล้วกัน ก็สอนง่ายๆ อยากได้โปรอะไรก็จัดไป ขอย้ำนะว่าไอคลิปที่เคยปล่อยไปโกงวอซีเหมือนกัน เป็นคลิปสอนวิ่งไม่จำกัดนะ ซึ่งนานมาแล้ว ปี 2013 นั่นนะ เป็นคนแรกที่ปล่อยในประเทศไทยนะ โอเคไหม เป็นคนแรกที่ปล่อยคลิป เกี่ยวกับทำโปรวอซีเป็นคลิปแรก เป็นคนแรก เราก็จะได้มา เนี่ย ไม่กี่ตัว อ้าว มาตรวจจับเจอซะแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวมัน กลัวทำไม ใช่ไหม นี่ เราพยายามหาดูว่าตัวไหนจะมีไอ้คำว่า move esi เนี่ยสอนง่ายๆเลย ดูตรงนี้เอาแล้วกัน แล้วก็คลิกมาที่อันนี้ กดไปที่ show โอเค มาที่ tool แล้วก็ auto assemble template สอนแบบเร็วเลยนะ เดี๋ยวมันจะเด้ง มา create table framework code มันก็จะมาในส่วนนี้ ไป template อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ code injection กดโอเคเข้าไป ก็จะได้มาประมาณนี้นะ เป็น code inject ต่อมาเรามาดูตรง new mem นี่นะ กดไป enter ไปหนึ่งที แล้วเรามาดูในส่วนนี้ original code copy ตรงนี้คำว่า move นี่ copy มา แล้วก็วางป้าบ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป2ตัว โอเค ตรงนี้เราก็มาดูกัน ลบตัวท้ายไป มาใส่สี่เหลี่ยมป้าบ ตามด้วยเลข12 คือเที่ยง เราจะเอาเวลาไหนอะเอาเที่ยงก็ใส่เลข12ไป เอาตีหนึ่งก็ใส่เลข1ไป แค่นั้นแหละ แล้วก็มาเซฟกัน ไปที่ไฟล์ แล้วก็ assign to อะไรเนี่ย current create table ใช่ป่ะไม่รู้ 12 12 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนาะ ใส่ผิดตรงไหนหรือเปล่า อ๋อ ลูกน้ำ <laughs> โอเค เซฟไป มันก็จะมาในส่วนนี้ นี่ มาส่วนนี้ แล้วก็มาใส่ชื่อมันว่ากลางวันแล้วกัน เอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ daytime ก็ไป เอา daytime เขียนผิดอีก เจ๋งจริงๆ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นกลางวันตลอดจริงไหม สอนง่ายๆ ทำจนเบื่อแล้ว จนไม่รู้จะ ไม่อยากจะกักความรู้แล้วไง คือเราไม่เอาด้านนี้แล้วอะ เราทำงานอื่นแล้วอะ <laughs> งานเราเยอะแยะอะ มีอะไรสอนอีกเยอะนะ อยากได้อะไรก็คอมเมนต์มา แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน ผมปิด game แล้วเข้าไปทิ้งก่อน มาลองกัน สต็อปไปแป๊บ มาเข้า game แล้ว ขออยากจะบอกไว้ว่าวอซีสยามก็ทำได้นะ อยากทำก็ทำไป สอนไว้งั้นแหละ คุณอยากทำก็ทำ เซิร์ฟอะไรก็ทำได้ เอางี้ดีกว่า เซิร์ฟอะไรก็ทำได้ <laughs> ฮะ ไป safe zone ไปลองโปรกันดีกว่า รอสักครู่ โอเค โอเค เราลองมาติ๊กกันว่ามันจะเป็นกลางวันไหม อ้าว นิ่ง เห็นไหม มันก็จะเป็น ตอนเที่ยง ตอนนี้ตอนเที่ยง แต่มันไม่มืดอะดี เราลองเลย ไม่รู้ว่ามันยังไง คือคุณต้องไปเล่นไอ้พวก PVP อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดมันเป็นมืดขึ้นมา คุณลองติ๊กดู เดี๋ยวเราจะติ๊กให้มันเป็นเหมือนเดิมนะ ดูดิว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม โอ้โห โอ้โห โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ มันใช้ได้จริงๆ ไม่เชื่อลองไปทำกันเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวลองไปด่านมืดๆดูกันแล้วกันนะ ว่ามันใช้ได้จริงไหม สักครู่ เดี๋ยวจะไปด่านมืดๆ ถ้าอยากได้ CE แบบนี้ก็ทักกันมาแล้วกัน มันจะมีด่านมืดไหมเนี่ย เฮ้ย นานว่ะ โอ้10 นาทีแล้วไอ้เหี้ย รอไป ไม่อยากจะตัดต่อเดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อ ผมสอนไม่เคยตัดต่อนะฮะ ทุกอย่างที่สอนใช้ได้จริง ช้าจังวะ ชักเดือด ชักเดือด อ้าว เอางี้ ไปลองกันแบบง่ายๆเลยดีกว่า safe zone เหมือนเดิม เรามาดูกันกี่โมงแล้ว พอ59แล้วใช่ไหม มันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นเลขอื่นเลย คอยดูนะ ก็เป็นเลข12เหมือนเดิม คอยดู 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 เห็นไหม มันก็จะเป็นกลางวันเหมือนเดิม สังเกตใน game นะ มันจะมีสีเปลี่ยนไป บ่าย เที่ยง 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 ดูนะ ดูใน game เห็นยัง แค่นั้นแหละ เสียเวลาการลองมานานแล้วเนี่ย ตั้งหลายนาทีเลยเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นว่าใช้ได้นะ เราจะมาดูวิธีการค้นหา address แบบง่ายๆ โดยการคลิก สมมุติว่าเราลืมเซฟโปรอะไรอย่างเงี้ย ให้เรา copy ตรงนี้ไว้ copy ในส่วนข้อนี้ ลบนี้ออกไป โอ้ยนะ เราไปดูว่าเราจะไปหาโค้ดเดิมได้ไหม ไปที่ memory go to address แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็ลบตัวนี้ออกไป กดโอเคค้นหา ก็จะเจอในส่วนนี้ คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้เราปรับไปเที่ยงใช่ไหม อันนี้มันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย โทษที ไป สงสัยต้องปรับให้เป็นปกติ โอเค เนี่ย โค้ดเดิมเมื่อเราค้นหาไปปุ๊บมันก็จะเจอแบบนี้ วิธีแก้ก็ เราจะแก้ตรงนี้ก็ได้เป็นเลข12นะ ก็ถือว่าเป็นกลางวันเหมือนกัน คืออยากจะบอกว่าวิธีการค้นหาง่ายๆก็ค้นหาแบบนี้แหละ นี่คือ address ของมันที่เราทำการทำโปรที่ไว้ตรงเนี้ย นี่แหละ อันนี้แหละ โค้ดนี่แหละ บอกแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย